ครับ สวัสดีครับตอนนี้ครับผมมาอยู่ช่วงสิเขาวังน้อยครับ ปริมาณรถ หลายขึ้นครับรถเคลื่อนตัวได้ช้าลงครับ จากวังน้อยที่จะไปสระบุรีครับ รถเคลื่อนตัวช้าลง ปริมาณรถหลายขึ้น เวลาประมาณ 10:30 ครับ 10:30 น.การจราจรช่วงจะเข้าวังน้อย รถหลายขึ้นครับแล่นซาลงครับแล่นประมาณได้40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ขับไปเรื่อยครับพี่น้องเบิ่งเรื่อยครับเพราะว่าข้างหน้าเขาบ่รู้ว่ามันสินิ่งบ่หรือว่ายังเคลื่อนตัวได้40-50อยู่ ครับก็ถือว่ายังพอไปได้อยู่ครับช่วงวังน้อยครับ รถก็หนาขึ้นครับเพราะว่ารถมันเคลื่อนตัวได้บ่เร็วก็รถก็สิ ปริมาณรถก็ต้องมาออกกันแถวนี้ครับเนี่ยอีก6 กิโลวังน้อยครับ เนี่ย47 กิโล สระบุรี เลยสิกลับบ้านกะ เช็คเส้นทางดีด้วยครับขับรถระมัดระวังครับ